รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ มา ทำกับข้าวกันครับ ครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ มาทำกับข้าวกันดีกว่า วันนี้เราย่างหมูก่อน ย่างหมูแซ่บๆ เรียบร้อย เอาย่าง <coughs> ชิ้นหมู ไว้เรียบร้อยแล้วครับ เอาของมาพัก เพื่อคลายความร้อนนะครับ น้ำออกมา เราจะได้หมูย่างหอมๆ มาทำเมนูวันนี้ครับ จริงๆแล้ว แบบเนี้ย เป็นฝรั่งก็กินละ เสิร์ฟขึ้นโต๊ะมีเครื่องเคียงแล้วก็ มีน้ำซอสราดหน่อย เป็นสเต็กครับสเต็กฝรั่ง มันก็จิ๊บปิ้งมันเฮานะครับ แต่เขาจะกินเป็นเนื้อนะส่วนมากเนาะฝรั่ง แต่คำว่าสเต็กก็คือเนื้อย่างครับ วันนี้เราจะมาทำหมูน้ำตกนะครับ เดี๋ยวพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับแล้วก็เตรียมวัตถุดิบอย่างอื่น หลังจากเราไปย่างหมูเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียม บักแซ่บ เครื่องปรุงครับ หอมแดงซอยต้นหอมผักชี นะครับ มะนาว แล้วก็ใส่ผงนัวเนาะพริกป่น บักข้าวคั่ว น้ำตาลนิดหน่อยน้ำปลา มา เอามาทำกันเลยครับ สไลด์หมูก่อนนะ หั่นหมูเป็นชิ้นพอคำ ประมาณที่เราต้องการเนาะ อันนอกต้องแห้งครับ เอาแค่นี้พอ มันเก็บความชุ่มฉ่ำไว้ มาใส่ถุงมือนะครับเนี่ยกิน วันนี้ขายเถอะ ถ้าทำขายใส่ถุงมือเนอะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเด้งๆ เอาหมูใส่ไปในหม้อ เอาหมูใส่ในหม้อนะครับ อย่าเอาหม้อไปใส่ในหมูนะใส่ไม่ได้นะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มปรุงรสเลยครับ บักนาว บีบมะนาวเข้าไปครับ ปรุงรสเอาตามชอบเลย เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย เค็มเผ็ด แล้วแต่สะดวกครับ แต่เมนูนี้แนะนำเพราะว่าเป็นสามรสนะครับ เป็นสามรสจะดี ใส่ มะนาวแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนั่น เดี๋ยววันนี้จะมาใส่ผงนัว ใส่น้ำตาลทรายอย่างเดียวพอ ตามด้วย น้ำปลา พริกป่นเอาตามชอบนะครับ ใส่ผักเข้าไป คนดีๆนะครับคนดีๆ คนทั่วๆถ้าพริกมันข้นแล้วมันจะเผ็ดตี้มันจะแซ่บ พริกหอมครับพริกขั่วหอม ใส่พริกขั่วเรียบร้อยครบ ตามด้วย บะข้าวคั่ว คลุกเคล้าเข้ากันครับ แซ่บๆหมูน้ำตก แซ่บๆนะ
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยพี่น้อง เดี๋ยว คลิปต่อไปเรามาทำเมนูใหม่ของโลกใบนี้กันครับ
หมูย่างน้ำตกครับ โคตรแซ่บ หาผักที่เราชอบนะครับถั่วฝักยาว ใบ อะไรวะ ถั่วฝักยาวใบโหระพา แตงกวาหรือก็ได้ที่เราชอบนะครับ เสิร์ฟคู่กัน หมูตกแซ่บๆครับ
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยพี่น้อง เดี๋ยว คลิปต่อไปเรามาทำเมนูใหม่ของโลกใบนี้กันครับ โดยครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ เข้าหนาวแล้วนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยรักทุกคนรักทุกคน ครัวพ่อบ้านแนวๆครับผมพี่น้องเอ้ย